ที่แล้วคุณธรรมพระสารีบุตร ที่กล่าวเอาไว้ เป็นบัณฑิต เป็นผู้มีปัญญา แล้วก็มักน้อยสันโดษ สงบสงัดไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะปรารภความเพียร คำว่าปรารภความเพียรนี่หมายถึงมีความเพียรเสมอต้นเสมอปลาย แล้วกล่าวตักเตือน อดทนต่อถ้อยคำของผู้อื่น โจทย์ท้วงคนผิดตำหนิคนชั่ว ทีนี้วันนั้นยังไม่จบนะครับ
ครับ
ก็ยังมีอยู่อีกมีอยู่อีกหลายข้อ เอ่อ เช่นว่าเป็นผู้ไม่โกรธ อันนี้เอาตามในพระไตรปิฎกนะครับ
ครับ
แต่ที่เห็นพูดถึงเรื่องพระไตรปิฎกกันอยู่ เอาตามในพระไตรปิฎกที่ที่อ้างถึงแล้วคราวก่อน ในในเล่มที่สิบห้า ข้อต่อมาก็คือไม่โกรธ ท่านเป็นผู้ไม่โกรธก็ก็ ทราบอยู่แล้วว่าท่านเป็นพระอรหันต์นะฮะ ก็ไม่โกรธแต่ก็ยังมีตัวอย่าง หลายตัวอย่างที่ มีคนทดสอบท่าน
มีมีการทดสอบเหมือนกันนะฮะอาจารย์
มีการทดสอบฮะมีคนทดสอบท่านเพราะว่า ลูกศิษย์ท่านก็ยกย่องสรรเสริญพระสารีบุตรว่าท่านไม่โกรธ นี่ก็ มีพราหมณ์คนหนึ่ง คงจะไม่มีคนยั่วให้โกรธแล้วมั้ง ถึงไม่โกรธ
ครับ
ลูกศิษย์ก็บอกว่าไม่ใช่หรอกท่านไม่โกรธจริงๆอาจจะลองทดสอบดู ก็พระสารีบุตรเข้าไปบิณฑบาตท่านพราหมณ์ก็เดินตามไป ตามไปก็ทุบหลัง ทุบข้างหลังปึ๊ก พระสารีบุตรก็เฉย พราหมณ์ก็เอ๊ะไม่โกรธจริงๆไม่มีกิริยาของผู้โกรธเลย
ครับ
ก็เลยเสียใจมาก คุกเข่าลงกราบท่าน
ครับ
ท่านทำอะไรกันเนี่ย ก็ก็เล่าให้ฟังว่าเขาต้องการจะทดสอบท่าน ท่านบอกว่าไม่เป็นไรหรอกก็ไม่ไม่ไม่ถือโทษ ให้อภัย พราหมณ์ก็บอกถ้าให้อภัยก็ ให้ไปฉันที่บ้าน
ครับ
ฉันที่บ้านท่านก็ไปเขารับบาตร รับบาตรท่านก็ไป ทีนี้ลูกศิษย์ครับลูกศิษย์ท่าน คนที่เลื่อมใสท่านเห็นนะ
เขียนพราหมณ์
เห็นเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์ฮะ
อ่าฮะ
ก็เลยตามไปดักอยู่หน้าบ้าน หน้าบ้านพราหมณ์ ขอร้องพระสารีบุตรบอกว่า ท่านรับบาตรเถอะ ท่านรับบาตรของท่านเถอะผมจะจัดการพราหมณ์คนนี้
อ่าฮะ
สารีบุตรบอกว่าอ้าวแล้วเขาตีท่านหรือตีอาตมาล่ะ เขาตีท่านนะตีพระคุณเจ้าถ้าเขาตีอาตมาอาตมาก็ให้อภัยเขาแล้วจะไปเอาอะไรอีกอ่ะ ชาวบ้านก็เลยหนีถอยไป
ครับ
ไม่ไม่ทำอะไร